แฉฟิล์มราคาถูกโคตรห่วยโคตรหลอกลวงเฮ้ยอันนี้ไม่หนักว่ะอันนี้เป็นไง
จริงเหรอพี่โอ้แต่มันมันเย็นนะดำจริงพี่ผมมองไปแทบไม่เห็นเลย
กูไม่เห็นมึงเหมือนกันตอนเนี้ยมึงดูแต่กล้องก่อนฝั่งโน้นอะ ไม่กันความร้อนไม่กัน UV แล้วติดทำไมวะ สำหรับช่วงนี้รถไฟฟ้ากำลังมานะ บี วาย ดง บี วาย ดี ซีล ซื้อรถป้ายแดงแล้วอย่างแรกคืออะไรติดฟิล์มต้องมาแน่นอนครับมาดูกันว่าฟิล์มติดรถยนต์ของจริงที่ติดกันปัจจุบันนี้มีทั้งแบบฟิล์มประหลอดฟิล์มสีดำมีทั้งราคาถูกราคาแพง no name บราซิลก็มีจีนก็มีมาทุกประเทศเลยหลายคนบอกว่าการกันรังสี UV ฟิล์มมันต้องดำแน่ยิ่งดำยิ่งกันรังสี UV ได้เยอะบางคนบอกว่ามันต้องเป็นฟิล์มแบบเคลือบประหลอดยิ่งประหลอดเยอะรังสี UV ยิ่งไม่เข้ารังสี UV หรือรังสีอัลตราไวโอเลตคือรังสีที่มาพร้อมกับแสงแดดทำให้เราเกิดผิวหมองคล้ำสีเข้มขึ้นเกิดฝ้ากระจุดด่างดำและมันยังทะลุผ่านชั้นไขมันทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้มาดูกันว่าติดฟิล์มมันกัน UV ได้จริงๆหรือเปล่าสำหรับอุปกรณ์วัด UV วันนี้จะใช้อุปกรณ์แบบง่ายๆที่หาซื้อได้ตาม Shopee เพราะว่าหลังจากดูคลิปนี้แล้วคุณได้หาซื้อตัวนี้ได้ง่ายๆแผ่นหนึ่งสิบกว่าบาท Shopee Lazada มีอยู่แล้วเขาเรียกว่าแผ่น test รังสี UV นะครับจริงๆฟิล์มพวกนี้มันจะมีเครื่องดิจิตอลในการเช็ครังสี UV แต่ใครจะไปนั่งซื้อเครื่องแบบนั้นเป็นหมื่นๆถูกป่ะแบบนี้ทดสอบแล้วคุณหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ได้เลยแผ่นทดสอบรังสี UV จะมีสีเฉดอยู่เห็นป่ะอันนี้อ่านว่าจงคือตรงกลางคือประมาณรังสี UV กลางๆไม่เยอะไม่น้อยอันนี้คือมากสุดนี่คือน้อยสุดง่ายๆดูตามสีเทียบเอาอันนี้คืออยู่ในร่มแต่มีแสงบางๆใต้ต้นไม้ก็จะมีรังสี UV มาประมาณนี้เดี๋ยวผมจะดึงตรงนี้ออกมาให้ดูเห็นนะมันเป็นสีขาวถ้าเกิดไม่มีรังสี UV ดูนะหนึ่งสองเห็นป่ะ พอแป๊บหนึ่งก็จะเป็นสีม่วงเห็นป่ะเข้าใจนะเดี๋ยวทดสอบให้ดูว่าถ้าถ้าเกิดมันโดนแดดมันจะเป็นสีอะไรตอนนี้จะเทียบกันก็คือเป็นสีอ่อนถูกไหมรังสี UV ไม่เยอะมากโอเคไปดูแดดกันวันดูที่ออกไป เห็นป่ะกล้องเห็นป่ะเปลี่ยนสียังจากสีเมื่อกี้สีนี้ใช่ไหมตอนแรกตอนนี้กลายเป็นสีอะไรสีนี้แล้วคือรังสี UV เต็มที่โอเคนะดึงให้ดูทีนึง ปุ๊บ เจ๋งว่ะโคตรเจ๋งสิบกว่าบาทไปหาซื้อกันเริ่มจากฟิล์มตัวแรกก่อนครับเป็นฟิล์มสีดำเป็นฟิล์ม no name ไม่ใช่ฟิล์มแบรนด์ใหญ่ไม่มีเป็นหลอดนะโอเคเริ่มนะอันนี้คือบังไว้ก่อนนะเห็นป่ะของที่อยู่ข้างในนี้นะเห็นป่ะโอเคนะสีขาวเห็นป่ะกล้องเห็นนะโอเคตัวแรกดึงเลยนะ จึบ เห็นเป็นไงเห็นป่ะสีเริ่มเปลี่ยนป่ะ ก็ตกแล้วประมาณสีเบอร์เบอร์แรกไม่ต้องน่าอยู่ประมาณนี้เนอะถามว่ากันรังสี UV ได้ไหมกันได้แต่กันได้ไม่หมดเอาคราวนี้ยกขึ้นข้างบนให้โดนแดดเต็มนะดึงฟิล์มลงล่างนะหนึ่งสองเอาลงมาปึ๊บโอเค นี่คือแดดเต็มถูกป่ะอีกทีหนึ่งฟิล์มขึ้นมา ปึ๊บอ่ะรอรอเดี๋ยวเขาจะเขาจะสีค่อยอ่อนลงอันนี้คือรอบแรกจะลองให้ดูแบบละเอียดแบบนี้นะเดี๋ยวฟิล์มอันต่อไปก็จะลองเร็วกว่านี้โอเคสรุปว่าฟิล์มสีดำอันนี้ no name ไม่มียี่ห้อกันได้แต่กันได้ไม่หมดยังหลงเหลืออยู่ประมาณเท่านี้เห็นป่ะ โอเคเมื่อกี้ลองฟิล์มสีดำไปแล้วอันนี้เป็นฟิล์มแบบโคตรดำ
เฮ้ย ร้อนอยู่ ดำจริงพี่ผมมองไปแทบไม่เห็นเลย
กูไม่เห็นมึงเหมือนกันตอนเนี้ย
โอ้ไม่เหลือ
อันนี้คือดำที่สุดนะถ้าที่ผมหาซื้อได้คือโคตรดำอ่ะไม่รู้ว่าฟิล์มเรียกว่าฟิล์มเบอร์อะไรดำกว่าแปดสิบอ่ะเอางี้กันไปดูกันเจเริ่มอันนี้มืดมากๆมืดแบบขับไม่ได้เอางี้ดีกว่ากลางวันนี่เหมือนกลางคืนอ่ะ
ใช่ มันใช้ยังไงวะ
กันได้ไหม UV กันได้นะต้องอันเนี้ยแต่มันดำปีนะอันเนี้ยคือแบบ
ใช่ใช้งานไม่ได้อะ
อันนี้ผ่านนะ
ใช่
นี่ผ่านกัน UV ได้
แต่ขับไม่ได้นะพี่
ขับไม่ได้อยู่แล้วเที่ยวขับยังไงอ่ะ
<laughs>
อ่ะตะกล้องมาข้างในนี่นี่กลางวันคือแบบแดดติดจ้านะ
ขับไม่ได้จริง
จะมองเห็นพี่ต้อง
โอ้โห
ไหวไม่ไหว
มองไม่เห็นข้างในเลยวะ
อันต่อไปฟิล์มประหลอดในมุมมองของพี่นะพี่คิดว่าประหลอดแม่งแบบสะท้อนได้อะมันน่าจะสะท้อนรังสีออกไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกระจกอะใช่ป่ะมันมันมาสายมันมา ฟิล์มใสฟิล์มดำฟิล์มประหลอดว่าอันไหนแม่งกันรังสี UV ดีสุดผมมึงแม่งตอนนี้แม่งรังสีสะท้อน <laughs> อันไหนเยอะสุด
ให้ประหลอดเลย
ทำไม
มันสะท้อนไงแบบมองไม่เห็นอะมันเงาเงาต้องสะท้อนออก
โอเคมึงมา <laughs> มันมีสองด้านนะด้านนี้ไม่ค่อยเอาด้านไหน
ไปเราไปตากแดดก่อน เนี่ย
พี่ว่าฝั่งนี้ว่ะ
เหมือนกันปะ
ถ่ายถ่ายแม็ก
ปอดดิ
เฮ้ยเหมือนเหมือนมิวสิกเลยแม็ก
มันก็เท่
ฟิล์มประหลอดเราเริ่มกันเหมือนเดิมผมครับก็แผ่นวัดเหมือนเดิมนะเริ่มจากดึงนะ ดึงตึงดึงตึงเออเป็นไง
เปลี่ยนไหม
ปาม่วงจัด
หน้ากูเนี่ยม่วงแล้วเนี่ย
เฮ้ย แต่มันแต่มันเย็นนะพี่
มึงดูแต่กล้องก่อนฝั่งโน้นอะ
ทำเป็นตัวยักษ์
เฮ้ยอันนี้ไม่หนักว่ะอันนี้เป็นไง
จริงเหรอพี่โอ้แต่มันแต่มันเย็นนะ
มึงรีบถ่ายเดี๋ยวหน้ากูพัง เมื่อกี้อันแรกอยู่มานี้ใช่ป่ะอันอันนี้อยู่มาไหนอะประมาณนี้ป่ะต้องในกล้อง
ว่าเบอร์สามเลยพี่
สามเลยเหรอ
เบอร์สามเลยพี่
อ่ะโอเคเดี๋ยวออกแดดดูยกฟิล์มลงนะหนึ่งสองเอ้า ฟิล์มขึ้นฟิล์มขึ้น
ต่างไหม
ดึงตึงรอแป๊บหนึ่งมันก็ค่อยลงโอเคสรุปก็อันนี้ให้เบอร์สามสำหรับฟิล์มประหลอดโอเคไปต่อ
พี่ใหม่ครับอันนี้ผิดกฎหมายป่ะพี่
ผิดกฎหมายหรือเปล่าอ๋อเขาบอกว่ากันรังสี UV อ่ะ
แล้วมันมีเงี้ยมันแสบตาเพื่อนอ่ะ
อ๋อแล้วไม่รู้อ่ะ ม้วนกลับม้วนกลับ
ลงมาลงมาลง
เหมือนประหลอด
อ่านี้อ่ะฟิล์มใส
ชัดเลยฟิล์มซิ่ง เจ ดี เอ็ม
อันนี้ฟิล์มประมาณไหนวะ
สี่สิบนะครับ
ยี่ ยี่สิบมั้ง
อันนี้ใสเลยใสยี่สิบ
นี่ลอง test ก่อน
อ่ะเอาเริ่ม
ร้อนป่าวะโอ้
โอ้โหร้อน
เหี้ยร้อนใช่ไหมอันนี้ไม่อันนี้ไม่รอดไม่รอด
เริ่ม อันต่อไปจะเป็นแบบฟิล์มใสนะครับฟิล์มใสจะลองสองรอบรอบแรกคือตัวนี้เป็นฟิล์มใสยี่ห้อแบบว่าไม่ดังอ่ะสร้างขึ้นมาเองอ่ะประมาณนี้เข้าใจตรงกันนะต่อไปรอบสองจะลองฟิล์มใสแบบคันนู้นคันสีฟ้านี่เป็นฟิล์มใสแบบมียี่ห้อหมายถึงว่ายี่ห้อแบรนด์ใหญ่มาดูกันว่าฟิล์มใสสองอันจะกันรังสี UV ได้จริงๆหรือเปล่าเริ่มไปเลยเหมือนเดิมนะก็เริ่มจากสีขาวก่อนปิดไว้เหมือนเดิม โอเคนะไปพร้อม
มาแล้ว
เอาประมาณว่าสีไหนตากล้อง
สีเบอร์หนึ่งครับผมเบอร์หนึ่งครับ
หนึ่งนะสรุปว่าอันนี้มันกันได้มากกว่าไอ้ประหลอดอีกวะ
ใช่
อันนี้ใส่นะเอาฟิล์มลง โอเคกันได้จริงเบอร์หนึ่งนะ
ครับผม
แต่กันได้ไม่หมดถูกไหมโอเคเอาขึ้นสรุปก็คืออันนี้ประมาณเบอร์หนึ่งโอเคนะไปต่อไปคันนี้ก็คือเป็นรถที่ผมใช้เองนะเป็นฟิล์มใสฟิล์มใสแบบที่เป็นยี่ห้อดังเป็นแบรนด์อเมริกาพูดแค่นี้พอโอเคเริ่ม
ใช่
ขาวนะ โอเคพร้อม นี่คือแดดเต็มๆนะ
ของแท้
เอ้ยอันนี้เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วดินี่ไงแดดอยู่เนี่ย
ไม่ไม่เปลี่ยนเลยว่ะ
ขาวจั๊วเลย
แปะนี้ให้เห็นเลยดีเลย
มันมันอาจจะไม่ได้ขาวหมดแต่มันมันยังถึงเบอร์แรกเลยอะ
ขาวไหม
ใช่ขาวกว่าขีดแรกอ่ะก็คือขาวสุดในสีอันนี้
ฟิล์มอันนี้ในสเปคระบุไว้ว่ากันรังสี UV เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดว่าตรงไหมกับสเปค
ตรง
ตรงพี่
ตรงใช่
ตรงนะ
ตรงเลย
ตกใจดิไปต่อได้
อันนี้ของยี่ห้ออะไรครับพี่
ไอ้เดี๋ยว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 หาว่าปลอมเดี๋ยวเอาออกแดดนะ อ่ะเอายังหนึ่งสอง ซิง
เฮ้ยโอ้ชัดเจน
แท้โอ้โหม่วงปัด
บ้าน ของแท้
เอาไม้ไม้ที่นึงเข้านะหนึ่งสองปิ๊บ
พี่ขาวจั๊ว
มันมันหายไปสามเบอร์เลยป่ะเนี่ย
โอ้สี่ผมให้แม็กเลยอ่ะสุดอะพี่
ใช่ป่ะ
ขาวอ่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีอารมณ์อ่ะ ขาวจัด
สนุกสนานกันไปแล้วผมคิดว่าหลายๆคนคงคิดว่าฟิล์มประหลอดน่าจะเป็นฟิล์มที่กันรังสี UV ได้เยอะที่สุดสุดท้ายแล้วให้ลองไปแล้วว่าตัวที่ห่วยที่สุดเลยก็คือประหลอดกันน้อยสุดตัวที่กันรังสีรองลงมาได้ก็คือจะเป็นฟิล์มฟิล์มดำกับฟิล์มใสตัวนี้ครับคือกันรังสี
ใช่ อ่า
UV ได้แต่กันได้ไม่หมดส่วนตัวที่กันได้หมดตามสเปคเขาบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือตัวที่รองในรถคันสีฟ้าคันนั้นที่บอกแล้วเป็นฟิล์มจากแบรนด์อเมริกาที่เป็นแบรนด์ดังโอเคนะเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันว่าจริงๆแล้วที่เราต้องติดฟิล์มกันแสงบนกระจกรถยนต์เนี่ยมาดูว่าติดฟิล์มเพราะอะไรแสงแดดแบ่งเป็นสามส่วนก็คือหนึ่งคือรังสีอินฟราเรดสองคือแสงสว่างสามคือรังสี UV คราวนี้ตัวที่มันทำร้ายผิวเราให้หมองคล้ำขึ้นหรือดำขึ้นหรือว่าเหี่ยวย่นพวกนี้เนี่ยก็คือรังสีอินฟราเรดและรังสี UV คราวนี้ตัวเขาถามว่ารังสีอินฟราเรดกับรังสี UV มันต่างกันยังไงบ้างอะรังสีอินฟราเรดก็คือรังสีที่เป็นค่าความร้อนอย่างเช่นคุณจุดไฟผิงไฟคุณรู้สึกถึงความร้อนอันนั้นนะคือเรียกว่ารังสีอินฟราเรดแต่รังสี UV เนี่ยคุณไม่สามารถรู้สึกได้นะมันไม่มีความร้อนในตัวและมองไม่เห็นด้วยอันนี้อันตรายนะผมมองว่ามาดูตารางกันว่าแล้วการเลือกฟิล์มกรองแสงเนี่ยเป็นยังไงมาดูกันการป้องกันรังสีอินฟราเรดเนี่ยมันจะผกผันโดยตรงกับความมืดของฟิล์มกรองแสงคุณเห็นว่าฟิล์มกรองแสง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสงส่องผ่านได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟิล์มแปดสิบไปแหละพูดง่ายๆจะสามารถกันรังสีอินฟราเรดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นป่ะแต่ทางกลับกันที่แสงส่องผ่านได้เยอะก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเรียกว่าฟิล์มยี่สิบ สามสิบ คือฟิล์มใสแล้วกันฟิล์มใสเนี่ยมันจะมีค่าการรังสีอินฟราเรดอยู่แค่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณเห็นเลยว่าการกันรังสีอินฟราเรดมันผกผันโดยตรงกับความเข้มของฟิล์มฟิล์มยิ่งเข้มยิ่งกันรังสีอินฟราเรดได้สูงเพราะคุณไม่รู้สึกร้อนคราวนี้ต่อไปสิ่งอันตรายก็คือรังสี UV คุณจะเห็นว่าอย่างฟิล์มที่มียี่ห้อดังๆอย่างนี้เนี่ยเขาจะกันรังสี UV ได้ เก้าสิบเเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่ว่าคุณจะเป็นฟิล์มใสหรือว่าฟิล์มมืดเห็นป่ะคุณลองดูนะฟิล์มเบอร์แปดสิบกับฟิล์มเบอร์ยี่สิบการกันรังสี UV แทบไม่ต่างกันเลยเห็นป่ะ เก้าสิบเก้าจุดหก เก้าสิบเก้าจุดเก้า ดังนั้นฟิล์มที่ดีก็คือฟิล์มใสหรือว่าฟิล์มมืดก็ตามจะต้องกันรังสี UV ได้เกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่ว่าใสหรือว่าจะมืด สุดท้ายแล้วเทคโนโลยีของฟิล์มในการกรองแสงรังสี UV มันไม่ได้อยู่ที่ความมืดของฟิล์มมันไม่ได้อยู่ที่ฉาบประหลอดสะท้อนเงาออกไปฉาบประหลอดเนี่ยที่ลองได้รู้สึกเลยก็คือตัวฉาบประหลอดเมื่อเราอยู่ข้างหลังประหลอดแล้วเนี่ยมันเย็นมันเย็นนั่นคือรังสีอินฟราเรดมันไม่มีความร้อนเข้ามามากเหมือนฟิล์มพวกนี้นั่นฟิล์มประหลอดผมคิดว่ามันเป็นฟิล์มที่กันรังสีความร้อนได้ดีแต่มันไม่ได้การันตีว่ามันกันรังสี UV ได้ดีเข้าใจยังต้องแยกให้ออกระหว่างการกันรังสี UV กับการกันรังสีความร้อนมันคนละแบบกันนั้นการซื้อฟิล์มเนี่ยเขาจะมีสเปคระบุที่ชี้อยู่แล้วว่าการรังสี UV กี่เปอร์เซ็นต์การรังสีความร้อนกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าที่อยากเตือนก็คือสเปคที่ระบุไว้เนี่ยสเปคนั้นน่ะมันสเปคจริงๆหรือเปล่าไงฟิล์ม no name มันซื้อมาพวกนี้เนี่ยก็มีสเปคระบุไว้นะว่าการรังสี UV อย่างเช่น
มีกันเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้การันตีว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ผมพี่ว่ามันไม่ตรงสเปคอ่ะเออเอางี้ป่ะไอตัวนี้บอกว่ากันรังสี UV แต่ไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ดังนั้นคุณเลือกซื้อฟิล์มอ่ะคุณต้องระวังทุกคนเขียนหมดแหละว่ากันรังสี UV มันกันมันกันได้นิดหน่อยหรือมันมากหรือมันน้อยมันขึ้นอยู่ spec sheet แต่คุณต้องระวังเรื่อง spec sheet ว่า spec sheet นั้นน่ะมันจริงหรือมันปลอมก็ฝากถึงสาวๆหรือหนุ่มๆที่ต้องการรักษาหน้าตาอันสวยงามของคุณการติดฟิล์มเลือกให้ดีเลือกสเปคให้ถูกว่าต้องการติดแบบไหน
ฟิล์มที่มันเข้มกว่าแบบแปดสิบเก้าสิบเนี่ยมันกัน UV ได้มากกว่าพวกแบบยี่สิบจริงไหมพี่
ไม่จริงตามมาทดลองเลยว่าฟิล์มที่ดำกว่าไม่จำเป็นต้องการรังสี UV ได้มากกว่าเมื่อกี้ลองกับดำใสตัวนี้ก็ออกมาแล้วก็กันได้พอๆกัน
อ่าใส อ่าแสดงว่าไม่เกี่ยวใช่
ถูกปะ ในทางกลับกันฟิล์มใสคันน้ำเงินคันนู้นที่เป็นฟิล์มแบรนด์ดังมันกันรังสี UV ได้เก้าสิบเก้ามากกว่าฟิล์มดำตรงนี้อีก
อ๋อ ครับถ้าเกิดรถทั่วไปเนี่ยครับควรติดฟิล์มเข้มเท่าไหร่ครับพี่
โอเค ความชอบส่วนตัวว่ะคุณต้องการความเป็นส่วนตัวขนาดไหนถูกไหมแต่ว่าสมัยนี้มีฟิล์มเซรามิกถูกไหมที่มองจากในรถมองไปถนนเนี่ยมันสว่างแต่คนอื่นมองเข้ามาข้างในมืด
อ่าครับ อ่า
ก็แล้วแต่คุณต้องการฟิล์มประเภทไหนเรื่องนั้นคือความชอบส่วนตัวมากกว่า
อ๋อ อ่า ครับถ้ากลัวร้อนเนี่ยครับติดสองชั้นได้ไหมพี่
พี่ว่าได้นะแต่มันอาจจะไม่ใสไง
อ๋อ
หนึ่งอาจจะไม่ใสสองเพราะฟิล์มมันหนามันอาจจะไปขูดกับรางสไลด์ไอ
ครับ
ตัวกระจกอะ
อ๋อมันก็จะปิ้นออกมา
เฮ้ยแต่ฟิล์มติดสองชั้นก็น่าลองนะเดี๋ยวเราเอานี้ไหม
ลองไม่เนี่ยเดี๋ยว test เลยสองชั้นเนี่ย
สองชั้นเผื่อมันจะกันรังสี
กันจริงเปล่า
UV ได้เพิ่มขึ้น
โอเค
โอเคเดี๋ยวเขาลองต่อเอาไป
บางคนฝากถามครับพี่เขาไม่รู้ว่าฟิล์มรถอ่ะมันติดข้างในติดข้างนอก
ฟิล์มติดข้างในและติดข้างนอก
ใช่มีมีคนถามจริงๆพี่
ติดข้างนอกพี่
ติดข้างนอกเหรอ
เอ้ยติดข้างในผู้ผิด
<laughs> เห็นว่ามันมีคนงงเยอะ
แต่ข้างนอก
ติดข้างนอกมันก็หายดิฟิล์มอ่ะ ฟิล์มติดรถยนต์ติดข้างในนะครับผมครับโอเคต่อไป
อ่าแล้วก็สรุปแล้วว่าราคาฟิล์มอ่ะมันมีผลจริงไหมครับพี่กับคุณภาพอ่ะ
พี่คิดว่าจริงว่ะก็อันเนี้ยก็เหมือนที่บอกอ่ะอันเนี้ยซื้อมาตารางเมตรหนึ่งอ่ะประมาณสองร้อยบาทไอฟิล์มติดในรถนั่นน่ะตารางเมตรหนึ่งประมาณพันกว่าบาทถึง
ครับ
สองพันอันนี้ยังไม่รวมค่าติดนะเฉพาะค่าฟิล์มนะคุณเลือกเอาถ้าเกิดว่าหน้าคุณหนาคุณไม่ควร
อืม ครับ
UV คุณก็ติดไปเลยคือความสวยงามมันได้แน่นอนไม่เถียงเลือกได้เลยสีอะไรเนี่ยจะประลงประหลอดสีฟ้าสีเขียวสีอะไรสีเนี่ยสีน้ำตรงสีน้ำตาลเนี่ยเหลือแค่ว่ามันกัน
อ่ะนี่เลย
UV กับความร้อนได้จริงหรือเปล่าเท่านั้นเองฟิล์มที่มันมีราคาแพงเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่กันรังสี UV ได้มันช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วย
เอาทำไมอ่ะพี่
อ่ะเพราะความร้อนไม่เข้ามึงเปิดแอร์น้อยลงอ่ะ
อ๋อ
ถูกไหม
ถูกครับพี่
ถ้าความร้อนมึงเข้าตลอดเวลามึงหน้ามึงเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ยร้อนมันมึงต้องเปิดแอร์เมื่อไหร่มันจะเย็นวะถูกป่ะ
อ่าต้องเป่า ครับ
โอเคเดี๋ยวไปลองฟิล์มติดสองชั้นดูว่าจะเป็นยังไงไปดูกันนี่นะครับก็เป็นฟิล์มสองชั้นข้างหลังเป็นฟิล์มดำข้างหน้าเป็นฟิล์มใสโอเคพร้อม
เป็น
ขอแป๊บนึง
ต่างไหม
โอเคก็ถามว่าฟิล์มสองชั้นกันรังสี UV ได้มากขึ้นไหมผมว่ามากขึ้นเพราะว่าตอนแรกอะไอ้ฟิล์มทั้งสองแผ่นเนี้ยมันอยู่ประมาณเบอร์นี้แต่อันเนี้ยมันใสกว่ามันอ่อนกว่าเบอร์นี้นิดนึงเห็นปะเดี๋ยวเลือกดึงมาตรงนี้ดูไหมอ่ะคราวนี้เถิบมาตรงนี้นะ แป๊บ นิดนึงว่ะมันก็ขาวกว่ารอบแรกอ่ะขาวกว่ารอบแรกสรุปก็คือติดฟิล์มสองชั้นกันรังสี UV ได้มากขึ้นไหมมากขึ้นกว่าฟิล์มชั้นเดียวโอเคการทดลองวันนี้ของสยามกูรูเป็นการทดลองแบบบ้านๆที่จะให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆไม่ได้มาพูดแบบศัพท์ทางเทคโนเทคนิคหรอกครับคุณเห็นว่าการทดลองของเราเข้าใจทันทีว่าฟิล์มใสหรือว่าฟิล์มดำจริงๆแล้วมันต้องไม่มีผลกับการกรองรังสี UV นะไม่ว่าจะใสหรือจะดำมันจะต้องกรองรังสี UV ได้ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์สยามกูรูสวัสดีครับ